อันความรักความชังเป็นของมีประจำอยู่ในใจมนุษย์คนเราทั่วไป ผู้ใดเล่า หลงไหลไปกับความรักและความชัง จิตใจไม่เป็นกลางไม่เป็นมัชฌิมาย่อมเป็นทุกข์ใจ พระองค์สอนว่าให้ทำใจเป็นดวงหนึ่งดวงเดียว รวมจิตใจเข้าไปภายใน เมื่อเวลาความรักเกิดขึ้น ความชังเกิดขึ้น ที่ว่ากามสุขันลิกานุโยคอัตตกิลมัฏฐานุโยคนั้น กระทบมากระเทือนตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ภาวนาพุทโธไว้ในใจ เอาจิตใจให้เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวดีใจมาก็ให้รู้เท่าทัน เสียอกเสียใจเกิดขึ้นก็ให้รู้เท่าทัน ทำใจให้อยู่เป็นกลางคือว่ากลางจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวเราทุกคน